สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในอยู่หมอนะครับเนาะอยู่ด้านหน้าด้านในครับด้านซ้ายด้านขวานะครับ รถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง <laughs> มากินบักม่วงนำกันพี่น้องเอ๋ย ส่วนมากินบักม่วงครับมื้อนี้พี่ บักม่วงเด้อบักม่วง บักม่วงส้มดีดีพี่น้อง ส้มให้ส้มขาดส้มคักส้มแหน่ก็ยังว่า บักม่วงก็หยังซะมาส้มคักแท้ ซีมเบิ่งแล้วล่ะคำหนึ่งว่าหนึ่งหั่นยิ้มหนึ่งแซ่บอยู่ น้ำพริก ลืมใส่ปลาแดกใครใส่ใส่ปลาแดกยังวะใส่น้ำปลามันเลยเค็มจักหน่อย แซ่บๆนำกันโลดพี่น้องเนาะ มาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆ อืม ครับ ส้มอยู่ กินส้ม น้องมื้อนี้มันแดด แดด อืม ครับ แซ่บครับ บ่กินหลายดอก หน่วยหนึ่งก็พอ เหลี่ยมตา ตาแพ้แสงครับ ตาแพ้แสงก็เลยใส่แว่นตา แว่นตาหลายๆครับ อยู่ในเรือนก็มี ซื้อมาอันใดก็บ่ถูกใจจักอัน บักม่วงสามฤดู มะม่วงสามฤดู บ่แม่นในบักม่วงเด้ครับ อันนี้ อยากรู้จักบ่ครับว่าในหยัง ในมันครับ นี่ในมัน ผู้ลางคนก็ว่า เข้าใจว่าเป็นในบักม่วงบ่แม่นเด้อ อืม อืม ในมันตั่ว นี่ในมัน กินบ่ได้ เอาถิ้มเนาะพี่น้อง อืม ใส่ส้ง ขายาวโพด อืมเขาเอิ้นว่าส้งขายาว เห็นขายาวยาว แต่เราต้องเอิ้นให้ถูกเดะครับ นี่ส้งขายาว คันใส่ปลาร้านี่สิแซ่บเลย ใส่น้ำปลามันจะเค็มจักหน่อย มาเด้อพี่น้องซุผู้ซุคนน่ะ มากินนำกัน เค็มหน่อยหนึ่ง เสียงนก นกอิหยังคือร้องดีแท้ อืม